สอนวาดเมนมะจากเรื่อง anohana by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากการร่างใบหน้าก่อนนะคะ วันนี้จะเป็นการวาดเด็กผู้หญิงนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ดวงตา จมูก ปาก แล้วก็ทรงผม จะเป็นเด็กผมยาวนะคะผมจะเอามาข้างหน้าปล่อยหนึ่งประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ดวงตาจะโค้งๆมนๆ หน้าอาจจะแก้ทรงให้มันเข้ารูปนิดนึงนะคะ เป็นประมาณนี้ ทรงผมยาวๆ ลำคอค่ะ เสื้อ แล้วก็กระดุมใส่โบนะคะเป็นเสื้อแขนกุดมีระบายนิดๆนะคะ ชูสองนิ้วค่ะ น่ารักน่ารัก ประมาณนี้นะคะ นิ้วยาวๆเรียวๆหน่อย แล้วก็ระบายตรงที่แขนเสื้อค่ะ ผมที่สไลด์ออกมาด้านข้างประมาณนี้นิดนึงนะคะ ก็แขนคร่าวๆ แล้วก็ระบายตรงเสื้อนะคะ ประดับ จากนั้นตัดเส้นด้วยปากกาหมึกซึมหรือปากกาเมจิกสีดำที่เตรียมไว้นะคะ วาดเริ่มจากทรงผม ประมาณนี้นะคะ ขีดตรงลงมาเลยค่ะ วาดดวงตา ใครจะต่อยอดไประบายสีต่อก็ได้เลยนะคะ จมูกแล้วก็ปาก รูปหน้าค่ะ จากนั้นวาดมือที่ชูสองนิ้วก่อนนะคะ เพราะว่าผมจะวาดต่อเมื่อวาดมือเสร็จแล้วค่ะก็จะต่อผมได้ง่ายขึ้นเห็นไหมคะ ประมาณนี้ ผมจะสลวยออกมาแล้วก็จะเห็นแขนนิดๆโผล่มาด้านนั้นนะคะ เสื้อ จะเป็นริ้วๆระบายนะคะ ลงมาทั้งคอเสื้อโบ แบบนี้นะคะ แล้วก็หาตรงที่ไว้ใส่กระดุม ตัวระบายตรงแขนเสื้อนะคะ อ่า แล้วก็แขน ขีดตกแต่งประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัวระบายตรง อ่า เสื้อตรงที่ข้างล่างนะคะ โอเค จากนั้นลบทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนมะผู้น่ารักของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดรูปอะไรนั้นก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ